สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ กับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนวัดสำโรงนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการระบายสีภาพธรรมชาติ และวิธีการเก็บรักษาสีเทียนให้อยู่กับเราไปได้นานๆนั่นเองครับ ซึ่งการระบายสีภาพธรรมชาตินั้นนักเรียนก็สามารถดูต้นแบบจากรูปทั่วๆไปนะครับ โดยใช้ความรู้นะครับในเรื่องของการระบายสี การลงสี การตัดเส้นที่เราได้เรียนกันไปนะครับ และนักเรียนก็สามารถสร้างทักษะ สร้างผลงานด้วยทักษะที่หลากหลายได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับ โดยการเก็บรักษาสีเทียนนั้นนะครับ ก็มีด้วยกันสามประเด็นก็คือนักเรียนควรจะเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่เอาสีเทียนมาหักเล่น แล้วก็ไม่นำสีเทียนให้โดนความร้อน เพราะว่าสีเทียนนี้ไวต่ออุณหภูมินะครับ ครับ แล้วก็ครูก็ได้ให้แผนผังสรุปเนื้อหาของประเด็นในหน่วยเกี่ยวกับสนุกกับสีเทียนเอาไว้นะครับ ตามภาพนักเรียนสามารถกลับมาดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็สรุปความรู้ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไว้ว่า สีเทียนสามารถใช้ระบายสีภาพธรรมชาติได้อย่างสวยงาม เมื่อใช้สีเทียนเสร็จแล้วก็ควรเก็บให้เรียบร้อยไม่ให้ถูกแสงแดดด้วยนะครับ ครับ แล้วเรามา เรียนกันในส่วนของเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เรื่องของฝนสีไม้ให้สนุกนะครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้สีไม้ ให้เหมาะสมและก็สวยงามนั่นเองครับ สีไม้นะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า colored pencil นะครับ color ตัวนี้นะครับ ครูเคยเน้นย้ำบ่อยๆว่า color จะมีอยู่ระหว่าง O กับ R หรือไม่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น color แบบที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอจะเป็น color แบบของ อเมริกันนั่นเองครับ ก็จะสะกดว่า C O L O R นะครับ color แต่ถ้าเกิดเป็น color แบบของ British English นะครับ หรือภาษาอังกฤษแท้นะครับ ก็จะเป็น C O L O U R นะครับ ซึ่งถูกทั้งสองแบบเลยนะครับนักเรียน ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสีไม้นะครับ หรือดินสอสีนั่นเอง สีไม้หรือดินสอสีนะครับ ก็มีลักษณะเป็นแท่งดินสอ มีสีหลายๆแบบเลย มีความสวยงามน่าใช้ แล้วก็วิธีใช้ก็เหมือนกับดินสอนะครับ คือนักเรียนสามารถใช้วิธีการจับเหมือนดินสอได้เลย นำมาวาดเป็นเส้น เป็นภาพต่างๆได้นะครับ โดยอาจจะวาดเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมานะครับ และนักเรียนก็สามารถระบายสีไม้ให้เกิดความสวยงามได้ อย่างตามความคิดของเราสร้างสรรค์ได้เต็มที่ตามจินตนาการเลยนะครับ ครับ ซึ่งตัวสีไม้นี่ก็จะมีจำนวนสีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับ ตามความถนัดตามความต้องการความแตกต่าง ทั้งในเรื่องของยี่ห้อแล้วก็ราคา ยกตัวอย่างสีไม้ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของจำนวนสีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบสี่ สี สามสิบหก สี แล้วก็ หกสิบ สีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราไม่จำเป็นจะต้องใช้จำนวนสีที่มากมายขนาดนี้นะครับ ประมาณ สิบแปด สี หรือ ยี่สิบสี่ สีก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ ที่จะมีความหลากหลายในการระบายสีนะครับนักเรียน ครับ แล้วก็สีไม้นะครับ ที่อยู่ตามท้องตลาดก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบนหน้าจอที่นักเรียนเห็นนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสีไม้ของยี่ห้อตามานะครับ ของยี่ห้อ Faber-Castell นะครับ ของ Master Art นะครับ ของ Collins นะครับ แล้วก็ของ Renaissance นะครับ นักเรียนก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันทั้งในเรื่องของวัสดุของสัมผัสสีไม้นะครับ ตัวกล่องนะครับของสีไม้ รวมไปถึงคุณภาพของสีไม้ด้วยนะครับ ก็แตกต่างกันไปตามลักษณะของสีตามลักษณะของราคาต่างๆ นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยครับ ครับ สิ่งสำคัญนอกเหนือจากที่เราจะเลือกสีไม้ให้เหมาะสมนะครับ สีไม้นะครับ เราสามารถระบายแบบการบังคับสีได้นะครับ คือการใช้เส้นบังคับสีก็คือนักเรียนสามารถร่างภาพนะครับ ให้เป็นกรอบขึ้นมานะครับ หรือถ้านักเรียนนึกไม่ออกก็คือเวลาที่เราระบายสีในสมุดระบายสีทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมีกรอบรูปให้กรอบของรูปวาดของตัวการ์ตูนของรูปต่างๆ ที่จะระบายสีลงไปให้นักเรียนอยู่แล้ว เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถใช้สีไม้หรือใช้ดินสอร่างเป็นภาพเพื่อให้เป็นเส้นบังคับสีก่อน และเราก็ระบายสีลงไปได้ครับ สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งคือการที่เราจะจับดินสอหรือจับดินสอสีหรือสีไม้ให้เหมาะสมให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งวิธีการจับสีไม้นั้น จะมีลักษณะการจับแบบเดียวกันกับการเขียนหนังสือเลยนะครับ โดยเราจะเอียงดินสอนะครับ ไปอยู่บริเวณสันมือนะครับ เอียงไปทางด้านหลังนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะใช้นิ้วนะครับ ทั้งนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับ ในการที่จะจับส่วนของดินสอนะครับ แล้วก็เพื่อประคองดินสอให้สามารถเขียนแล้วก็บังคับได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ ครับ แล้วก็การวาดและระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสีนะครับ ก็จะเริ่มจากการวาดภาพตามที่เราต้องการนะครับ นักเรียนอาจจะอยากวาดรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเมฆ ภูเขา บ้าน หรือเป็นสมาชิกของครอบครัวเรา โดยเราก็ควรจะใช้สีที่มีความเข้มยกตัวอย่างเช่น ดินสอดำ หรืออาจจะใช้ปากกาเมจิก หรืออาจจะใช้พู่กันนะครับ เพื่อจะให้เห็นขอบเส้นก่อนให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เราก็นำสีไม้สีอื่นๆ ลงไประบายสีในภาพตามที่เราต้องการนะครับ ถ้านักเรียนร่างภาพนะครับ หรือการใช้เส้นบังคับด้วยสีดำไว้ ก็จะทำให้เกิดรูปร่างที่ชัดเจนนะครับ แต่หากถ้านักเรียนไม่ใช้สีดำ นักเรียนก็สามารถใช้สีอื่นที่มีความเข้มมากๆ หรือเป็นสีที่มีน้ำหนักนั่นเองครับ ครับ ยกตัวอย่างบนหน้าจอ นักเรียนจะเห็นรูปนะครับ ก็จะเป็นการร่างรูปเอาไว้ เป็นรูปแอปเปิล รูปดอกไม้ รูปรถนะครับ เมื่อเราใช้สีดำนะครับ เขียนเป็นรูป วาดเป็นรูปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงสีนะครับ ให้เรียบร้อยสวยงามตามที่เราต้องการนะครับ โดยเราอาจจะดูจากต้นแบบของจริงนะครับ หรือว่าอาจจะจินตนาการตามใจชอบก็ได้ เช่นเดียวกันครับ ครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการระบายสีไม้นะครับ ซึ่งบนหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นรูปจากต้นแบบในแอปพลิเคชันชื่อว่า Quiver นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีต้นแบบในการระบายสีให้นะครับ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะได้ตัวเทมเพลตที่จะเป็นแบบให้เราระบายสีสามารถปริ้นออกมาได้นะครับ โดยรูปที่ปริ้นออกมาเมื่อนำมาสแกนนะครับ รูปที่ระบายก็จะกลายเป็นรูปสามมิติด้วยครับ ในวันนี้ก็จะมาดูตัวอย่างในการระบายสีก่อนเบื้องต้นนะครับ นักเรียนครับ ซึ่งรูปที่นักเรียนเห็นนะครับ ก็จะเป็นการตัวอย่างการระบายสี แต่ว่าเราจะปรับความเร็วนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะให้นักเรียนได้ดูตัวอย่างนะครับ วิธีการลงสีนะครับ อย่างเสร็จอย่างเร็วนั่นเองครับ คือไม่เสียเวลานะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีการลงสีส่วนที่เป็นสีอ่อนก่อนก็คือสีเหลืองนะครับ แล้วค่อยๆไล่น้ำหนักสีเข้าไปนะครับ โดยใช้สีที่มีความเข้มมากขึ้น ที่เป็นใกล้เคียงกับเหลืองก็คือสีน้ำตาลนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำตาลเข้มนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลครีมครีมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเข้มมากขึ้นมาลงต่อเนื่องนะครับ ลักษณะเป็นสีน้ำตาลแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีการเกลี่ยสีให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ครับ แล้วก็ลงสีส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอีกครั้งหนึ่งเข้มกว่าสีน้ำตาลเดิม น่าจะเห็นว่าตอนนี้มีการใช้สีหลายสีเลยนะครับ แล้วสีก็มีการไล่ระดับสวยงามนะครับ มีความน่าสนใจแล้วก็ดูกลมกลืนไปด้วยนะครับ ทั้งนี้นักเรียนก็สามารถลองฝึกเลือกใช้สีที่เราชอบในการที่เราจะระบายลงไปได้ตามใจชอบนะครับ ครับในการวาดตาเราก็จะเว้นส่วนที่เป็นสีขาวเอาไว้เพื่อจะให้เห็นเป็นแววตาเป็นประกายตาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ รูปที่วาดดูมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรูปเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้ก็มาสรุปความรู้กันนะครับ สีไม้หรือดินสอสีนะครับ มีลักษณะเป็นแท่งใช้ในการระบายสี หรือเขียนเป็นตัวอักษรได้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่ง คราวนี้เราก็จะเข้าสู่การสร้างสรรค์ผลงานต่างๆของเรานะครับ วันนี้ครูอยากให้นักเรียนลองวาดภาพระบายสีโดยใช้สีไม้นะ ให้ตามใจชอบของเราเลย โดยให้นักเรียนเลือกตัวการ์ตูนต่างๆที่เราชอบ และลองระบายสีไม้ให้สวยงาม โดยอย่าลืมการใช้ เส้นบังคับสีหรือการกำหนด กรอบของการระบายสีให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการร่างภาพด้วยตัวเราเอง หรือระบายลงใน สมุดระบายสีก็ได้ครับ ครับ และก่อนจะจากไปครูก็จะฝากคำถามฝึกคิดไว้ก่อนนะครับ นักเรียนก็คือถ้าสมมุติเราไม่ใช้สีดำในการทำเส้นบังคับสี ถ้าเราไม่มีสีดำนักเรียนจะใช้สีใดเป็นเส้นบังคับสีแทนสีดำนะครับ นักเรียนลองไปคิดต่อยอดฝึกคิดไปนะครับ ครูได้บอกเนื้อหาประเด็นไปคร่าวๆไว้ว่าเราควรจะใช้สีที่มีความเข้มใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดใน กล่องสีของนักเรียนเนี่ยไม่มีสีดำเราจะระบายสีอะไรแทนสีดำในการจะทำเป็นเส้น เพื่อจะทำให้เราสามารถระบายสีได้อย่างสวยงามไม่หลุดจากกรอบครับ ไปคิดต่อยอดเพิ่มเติมนะครับนักเรียน ครับและเช่นเคยครับนักเรียนสามารถเข้าไปติดตาม YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT โดยการสแกน คิว อาร์ Code การเข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ เพื่อไปติดตามสื่อการเรียนรู้ในรายวิชาทัศนศิลป์ เทคนิควิธีการวาดภาพสร้างสรรค์ผลงานศิลปะใหม่ๆเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากในหลักสูตรด้วยนะครับ และนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาต่างๆได้เรื่อยๆซ้ำๆเลยนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ให้เป็นประจำให้ติดเป็นนิสัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมควรเว้นระยะห่างกับผู้อื่น Social Distancing เสมอนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะนำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้าหรือใกล้กับจมูกกับปากของเรานะครับ เพื่อที่จะลดโอกาสในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ครับ และสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับนักเรียน